เอ๊ะผมจะปิดท้ายตรงนี้สักนิดหนึ่งไหมน้องไบร์ท อ้าว นี่นี่นี่เดี๋ยวเสร็จจากโอลิมปิกจะมีพาราลิมปิกนะ แจ้งท่านผู้ชม เขาเปิดตัวชุดแล้ว เป็นการออกแบบทำงานร่วมกันของแบรนด์แฟชั่นสัญชาติไทย
PIPATCHARA ค่ะ
PIPATCHARA ใช่ไหม
ค่ะ
ร่วมกับ เอฟ บี ที ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ดูเลยท่านผู้ชม
เท่มากเลยค่ะ นี่ทั้งชุดฝึกซ้อมและชุดวอร์มนะคะ
ดูเลยดูเลยนี่
เอาอักษรเบรลซึ่งเป็นอักษรสากลของผู้พิการทางสายตาที่ใช้กันทั่วโลกมาเป็นส่วนประกอบหลักของชุดกีฬาค่ะ
อืม
ซึ่งมีความหมายถึงการเป็นนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยไทยแลนด์นี่ค่ะ
อืม
นี่
โอ้โห
นี่เห็นไหมคะ
มีผ้าพันคอ
ค่ะ
เห็นไหมทำเหมือนผ้าพันคอ
ค่ะ นี่คุณประวัติวโหรัม นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งทีมชาติไทย
อืม
เราได้มาแล้ว เจ็ด เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงจากการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ สี่ ครั้งตั้งแต่ปี สองพัน นะคะ
อืม สวยนะ
สวยสวย คือคุณประวัติบอกว่าดีใจมากที่มีส่วนร่วม คือนักกีฬามีโอกาสได้ออกความคิดเห็นได้บอกเล่าความต้องการเอาไปใช้งานจริงๆ
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือใส่แล้วต้องสบายไม่สร้างปัญหาให้กับร่างกาย เพราะคุณประวัติบอกว่าพวกผมร่างกายต่างจากคนทั่วไป
ชุดพิธีการอันนี้คือชุดพิธีการใช่ไหม ชุดพิธีการที่เป็นเสื้อทั้งชุดเนี่ย ฟังจากครู PIPATCHARA แก้วจินดาผู้ก่อตั้งแบรนด์ PIPATCHARA บอกนะครับว่า ต้องการสะท้อนความสง่างามของความเป็นนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยอย่างเต็มภาคภูมิ เน้นอันบอกแบบเรียบง่ายสะดวกสบายต่อการใช้ชีวิต โดยความพิเศษถูกออกแบบตามความต้องการและการใช้งานของนักกีฬา
ไม่ว่าจะเป็นแขนเสื้อค่ะที่สามารถถอดออกได้
ถอดได้ คือถอดได้
แล้วสามารถสวมใส่ได้ทั้งแบบแขนสั้นและแขนยาว
กางเกง
ตัดเย็บตามสัดส่วนเฉพาะของแต่ละบุคคล
มีกระเป๋าใบเล็ก
ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของนักกีฬาแต่ละท่านที่ต้องมีของใช้ส่วนตัวบางอย่างติดตัวตลอดเวลา
กระเป๋าและรองเท้าผลิตจากเนื้อผ้าที่ทอขึ้นจากขวดเพชรใช่ไหม
ใช่ รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กระเป๋าสายกระเป๋า
ถักทอออกแบบซึ่งมีที่มาจากศิลปะท้องถิ่นของไทย
นี่ท่านผู้ชม พาราลิมปิกจะมีขึ้น ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง แปด กันยายนที่ปารีสฝรั่งเศส
ของเราเนี่ยทัพนักกีฬาพาราลิมปิกไทยได้โควต้าไปเข้าแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คนนะคะ
อ้าวนี่ คือตอนนี้มันก็เป็นจุดสนใจอะตั้งแต่ก่อนหน้าใช่ไหม ชุดพิธีการของไทยซึ่งไม่ได้ใช้ แต่ คณะของพลเอกประวิตรวันแรกๆที่ไปปรากฏตัวใส่อยู่นะ
อืม
จำได้ไหมวันแรกที่ไปดูอะไรอ่ะ วันแรกไปดูอะไร
ใส่ชุดสีฟ้าอันนั้นเหรอคะ
อ่าใช่ใช่คณะของท่านใส่ชุดนั้นเลยนะ
ท่านก็ใส่ด้วย
ใส่ไหม
ใบจำไม่ได้ต้องเอาภาพมาดูค่ะ
จำไม่ได้ถนัดนักนะ อ่ะ ท่านผู้ชม